มันไม่ชาร์จนะพี่จะต้องทำการ reset ระบบ
ต้องคือสับคัทเอาท์ลงหมด
อ๋อปิดก่อนปิดเบรกเกอร์ เปิดใหม่
รอสัญญาณตอบรับอัตโนมัติเลย
สัญญาณตอบรับอัตโนมัติ
รอเสียงพูด
Hello, welcome to use MG Charging Wall Box.
ครับหลังจากเสร็จแล้วที่ตอนนี้มันปลดล็อกอยู่ที่ดันหัวชาร์จเข้าได้เลย
ครับแล้ว
อ๋อ
จากนั้น
กดล็อก
อันหัวชาร์จเข้าก่อนแล้วค่อยเอาการ์ดไป
มันล็อกเอง
อ๋อมันล็อกเองเลย
มันล็อกเองเสร็จมันล็อกแล้วก็แตะการ์ดได้เลยครับ
ค่อยอ๋อค่อยไปแตะการ์ดนะ
อ๋อนี่มันล็อกเองเลย
พอเสียบแล้วก็แตะการ์ด
ถ้าเกิดว่ามันไม่ล็อกอะพี่จะต้อง
Successful charging.
นี่คือชาร์จแล้ว
นี่ชาร์จแล้วไฟไม่กระพริบ
อ๋อพอเสียบแล้วก็มาแตะการ์ดนะ
ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มันเลยเวลาไงมันก็เลยล็อกเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบเข้าไปแล้วมันไม่ล็อกรถที่จะต้องปลดล็อกรถแล้วก็มาแตะการ์ดอีกครั้ง
อ๋อ ประมาณ
โอเคนะครับพี่
ครับผม
ชั่วโมงละ7 หน่วย
ขอตัวกันแล้วกัน
ได้ครับ
นะเมื่อกี้บอกชั่วโมงละ7หน่วยใช่ไหม
7 กิโลวัตต์ฮาวไงพี่
อ๋อ7 กิโลวัตต์
เออไม่ถึงหน่วยมั้ง
ชั่วโมงละ 7
7 กิโลวัตต์ฮาวถ้าเกิดว่า7กิโลวัตต์ฮาวก็คือว่า1ชั่วโมง7กิโลวัตต์ต่อฮาวไง
หนึ่ง
1ชั่วโมงก็ต้องกิน 7 กิโลวัตต์ใช่
หนึ่งชั่วโมงก็ 7 กิโล 7 กิโลวัตต์เออ
ต้องไปดูว่ากิโลวัตต์มันได้กี่หน่วย
เออ
ไม่